สวัสดีค่ะ เช้าวันที่อากาศสดใสนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมากค่ะ ที่บ้านสามบุญค่ะ อ่า วันนี้ก็เอาไผ่เงินนะคะ มาให้กับเด็กๆกินที่อ่าในกรงใหญ่นะคะ ทุกกรงแล้วค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เด็กๆก็กินไผ่เงินค่ะ หลังจากที่กินอาหารเช้าแล้วนะคะ เนี่ย <laughs> มีเด็กใส่เสื้อนะคะ ใส่เสื้อตั้งแต่สมัยพี่บุญมีบุญอุ้มบุญหลายนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวตัวเล็กนิดเดียวรัดพุงเลยค่ะ รัดพุงเลยค่ะ พอเอามาใส่ก็รัดพุงแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ใครเอ่ยที่ยังไม่ออกมากินไผ่เงิน ออกมาหมดแล้วค่ะ ออกมาหมดแล้วนี่ค่ะ เข้ามาอยู่ในกรงใหญ่ก่อนนะคะ วันนี้ค่ะ วันนี้ก็จะพา เอ่อพี่บุญส่งนะคะ พี่บุญส่งไปหาไปหาคุณหมอนะคะ เพราะว่าเป็นเชื้อรานะคะ กลัวติดเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะเอาน้องบุญชูนะคะ น้องบุญชูไป ไปรับวัคซีนค่ะ เข็มที่สองค่ะ นี่ค่ะ ก็กราบขอบพระคุณคุณยายหมอมากๆนะคะ ที่ท่านเมตตาอ่าน้องบุญชูนะคะ ที่ให้ไปรับวัคซีนเข็มที่สองก็ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มีเด็กสองคนนะคะ ที่มาใส่เสื้อเดินโชว์แบบให้ให้กับทุกท่านได้ชม <laughs> นางแบบ นางแบบเสื้อตัวกระจิตริดนะคะ ตามตามแฟชั่นตามยุคตามสมัยนะคะ ใส่กระจิตริดค่ะ ช่วงนี้แฟชั่นมานะคะ มาประมาณเสื้อตัวเล็กๆน้อยๆนะคะ เอ้ยเนี่ยค่ะ กินไผ่เงินก็จะมีแบบว่าอ่าลดลดความดื้อลงมานะคะ ก็สงบเสงี่ยมเจียมตัวอย่างนี้ค่ะอืมเดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปชมที่กรงเล็กนะคะ กรงเล็กก็ไผ่เงินก็คือต้นไผ่เงินไม่ค่อยจะมียอดแล้วนะคะ เพราะว่าแม่น้อยเด็ดเด็ดบ่อยแล้วมันต้องได้ขยายใหม่ค่ะ ต้องต้องเอามาเหมือนกอมันใหญ่แล้วมัน มันไม่สามารถที่จะ กินอาหารแล้วมียอดเพิ่มอีกประมาณนี้ค่ะ เราต้อง ถ้าแยกกอไม่รู้ว่ามันจะตายหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแม่น้อยจะลองทำดูนะคะ พี่บุญอุ้ม พี่บุญอุ้ม พี่บุญอุ้มไปกินไผ่เงินหรือยังลูก พี่บุญอุ้ม พี่บุญอุ้มคะ ไหนดูสิลูก อันนี้น้องบุญมา บุญมามานี่สิลูก น้องบุญมา บุญมามานี่เร็วๆ บุญมามานี่เร็ว โอ้ยอ่อนซอนหลาย ไหนดูสิ ดูสิ บุญหลาย บุญหลายครับ บุญหลาย บุญหลายครับผม วันนี้ก็ชมคลิปในกรงของเด็กๆ ในกรงใหญ่นะคะ เมื่อวานนี้ <laughs> แม่น้อยได้ลงชุมชนไปนะคะ เพื่อขอความเมตตา อ่า จะพาน้อง จะพาพี่บุญส่งค่ะ ไป ไปหาคุณหมอนะคะ ไปเกี่ยวกับเรื่องเชื้อรานะคะ ได้อยู่ ยี่สิบเก้า บาทนะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตานะคะ ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ถึงจะเล็กจะมากจะน้อยก็ ก็ขอกราบขอบพระคุณค่ะ เพราะว่าช่องแม่น้อยก็ยัง ไม่เติบโตนะคะ ยังไม่โตค่ะ แต่พูดไปเดี๋ยวก็จะหาว่าแม่น้อยบ่นนะคะ ช่องเล็กๆก็ ช่องเล็กๆแล้ว แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร มันก็ยังไม่มีจุดที่ ที่ เอ่อ ดลจิตดลใจให้ทุกท่านเข้ามาชม เรื่อยๆนะคะ จะพูดว่ายังไงดีล่ะ กว่าช่องจะโตก็ต้องอาศัยทุกๆท่านค่ะ เข้ามาชมเข้ามาดันค่ะ ถอยแต่ว่าก็สู้นะคะ จ๊ะเอ๋มานี่สิใครโชว์ โชว์เสื้อ โชว์เสื้อค่ะ โชว์เสื้อใส่ อุ้ยอย่าไปกิน อย่าไปกิน <laughs> เป็นหนังยางนะคะ เล็ดลอดเข้ามาค่ะ เสื้อหนูเล็กมากเลย อันนี้หนูชื่อบุญพาค่ะ บุญพากับบุญหนานะคะ ใส่เสื้อนะคะ ไหนล่ะบุญหนาไปไหนลูก บุญหนามาโชว์ดิ บุญหนามาฝั่งนี้ บุญหนาจับดูพร้อมกับเพื่อนนะคะเนี่ย กินไผ่เงิน กินไผ่เงินค่ะ หมดแล้วนะคะ เพราะว่ามีนิดเดียวค่ะ มีนิดเดียว บางคนก็จะคิดว่า ก็ไม่รู้นะคะ ต่างคนต่างมีความคิดค่ะ ช่องเล็กๆ ถ้าไม่มีทุกท่านสนับสนุนหรือว่า กดไลค์กดแชร์ ก็คงอาจจะไม่เติบโตนะคะ ก็อาศัยบารมีทุกๆท่านค่ะ ที่ กดไลค์กดแชร์มาดูคลิปให้กับเด็กๆบ้านสามบุญค่ะ อุ้ยอุ้ยบุญอุ้ม บุญอุ้ม ไปชูดิล่ะ ไปชูดิ บุญอุ้ม หึ บุญอุ้มคะ อันนี้จึ้งเหรอลูก จึ้งชุดเหรอคะ จึ้งชุดเหรอคะ ชุด ชุดหนูเล็กมากเหรอคะ เดี๋ยวจะถอดให้นะ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวก่อนแม่จะไปจึงจะถอดให้ อากาศก็ เอ่อ สบายสบายนะคะ วันนี้มีเมฆปกคลุมนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมากค่ะ ตกไม่ถึงสามสิบนาทีค่ะ ก็ ก็ไปแล้วนะคะ โอเคนะคะ กว่า กว่าทุกท่านรำคาญ <laughs> เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สายไปสายมาค่ะกล้อง กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆบ้านสามบุญด้วยค่ะ ช่องเล็กๆค่ะ ช่องเล็กๆค่ะ ช่องเล็กๆเพื่อที่โตไปในวันข้างหน้านะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ